S-Cinetone นะครับเป็น Picture Profile แบบหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในกล้องรุ่นใหม่ๆของทาง Sony นะครับอย่างเช่น เอ เจ็ด เอส Mark สาม หรือแม้แต่ a1 นะครับซึ่งเป็น Picture Profile แบบที่คนที่ถ่ายวีดิโอเนี่ยนิยมใช้งานกัน ซึ่งคนที่ถ่ายวีดิโอแล้วใช้ Picture Profile แบบ S-Cinetone นะครับ มันก็จะให้ภาพให้ลุคที่เหมาะกับการที่เราจะนำไปใช้งานต่อได้เลย โดยที่ได้ภาพเนี่ยในลักษณะของการเป็นมี mood and tone แบบออกกึ่งหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ภาพของมันเนี่ยโดยรวมเนี่ยดูดีมีความสวยงาม โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป grading สีให้มากมายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของ S-Cinetone แม้ว่าจุดเด่นในเรื่องอื่น อย่างเช่นเรื่องของการ grading หนักๆเนี่ยมันอาจจะมีความสามารถเทียบเท่ากับพวก S-Log สาม อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่า จุดแข็งสำคัญของ S-Cinetone เลยเนี่ยมันคือมันได้ mood and tone ที่สวยงามมาแล้ว แล้วก็เหมาะกับการที่จะนำไปใช้งานต่อได้เลย หรืออาจจะ adjust เพิ่มเติมเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ S-Cinetone เนี่ยน่าสนใจมากๆ ตัวผมเองนะครับได้ใช้ picture profile แบบ S-Cinetone เนี่ยในกล้องทั้ง เอ เจ็ด เอส สาม เอฟ เอ็กซ์ สาม แล้วก็ a1 นะครับเหล่านี้ผมใช้งานแล้วผมรู้สึกติดใจมาก แต่คราวนี้กล้องที่ผมได้มีโอกาสใช้งานบ่อยๆ เหมือนกันนั่นก็คือกล้อง เอ เจ็ด Mark สาม ธรรมดาเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทำงานร่วมกันนะครับกับกล้องหลาย ๆ ตัวนะครับ แน่นอนครับปัญหาตามมาคือเอ่อเราเวลาเราถ่ายภาพถ่ายวีดีโอบางทีเราอยากได้สีแบบ S-Cinetone นี่แหละ แต่ว่ากล้อง เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ย Picture Profile แบบ S-Cinetone มันไม่มี มันเลยเป็นที่มาของคลิปวีดิโอในวันนี้ครับว่าผมเนี่ยจะ setting เอา Picture Profile แบบ S-Cinetone like คำว่า like หมายถึงเลียนแบบหมายถึงเหมือนกับนะครับใน เอ เจ็ด เอส สาม เนี่ย S-Cinetone Like ลงมาอยู่ในกล้อง เอ เจ็ด Mark สาม ครับ ซึ่งสิ่งตรงนี้นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนิดนึงนะครับว่า Picture Profile Setting ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองนะครับ ต้องขอบคุณช่อง Extra Shot นะครับที่เขาได้ produce เอา Picture Profile แบบนี้มาแจกจ่ายแล้วก็มาแนะนำให้เราได้ทดลองใช้งานกัน ซึ่งผมเนี่ยก็ไปได้การตั้งค่า setting แบบนี้มาทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองไปดูการตั้งค่าไปพร้อมกันเลย ซึ่งการตั้งค่านะครับเราก็กดเข้าไปที่ Picture Profile ของเรานะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยผมตั้งเอาไว้ที่ Picture Profile แบบ เก้า นะครับ เพราะว่าผมสงวน Picture Profile แบบ สิบ เนี่ยเอาไว้ให้กับ เอช แอล จี สาม นะครับ ก็เข้าไปตั้งค่าเลยครับ ค่าแรกที่เราจะต้องตั้งค่านะครับ นั่นก็คือ black level ครับ black level เนี่ยเราลบ สิบ ไปเลยครับ แล้วก็ค่าแกมมานะครับผมใช้ scene โฟร์เลยครับ ส่วนค่า black gamma นะครับเราก็เปลี่ยนไปเป็น range นะครับให้เป็นเป็นแบบ wide นะครับ แล้วก็ level เนี่ยก็ลบ หนึ่ง ครับผม ถัดมานะครับค่านี้นะครับที่เราจะต้องตั้งค่าในโหมดตรงนี้นะครับ auto เนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็น manual นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ set point เป็นศูนย์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน slope ตรงนี้นะครับก็เป็น ศูนย์ ครับผม Color Mode นะครับ เราใช้ Color Mode แบบ Pro นะครับ ส่วนถัดมาก็เป็น Saturation นะครับ ก็เป็นลบสอง Color Phase ก็เป็นศูนย์ครับ ส่วน Color Depth นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้เลยครับ Red นะครับ ตัว R นะครับ บวกสาม Green บวกหนึ่ง Blue ลบหนึ่ง Cyan ลบหนึ่ง Magenta ลบหนึ่ง แล้วก็ Yellow ลบหนึ่งครับผม สุดท้ายนะครับก็ที่ Detail ครับผมใช้ Level ลบเจ็ดได้เลยครับ ซึ่งภาพที่ได้นะครับ ให้เพื่อนๆไปดูด้วยตาตัวเองเลยครับ ว่ามันมีความเหมือนกันขนาดไหน ทายกันถูกไหมครับว่าภาพไหนถ่ายจากกล้อง เอ เจ็ด เอส สาม ที่ใช้โหมด S-Cinetone แล้วกล้องไหนเนี่ยถ่ายจาก เอ เจ็ด Mark สาม ที่ใช้โหมด S-Cinetone Lite แบบที่ Setting เอาเองครับ เฉลยนะครับคำตอบก็คือกล้องตัวซ้ายนะครับเป็น เอ เจ็ด เอส สาม นะครับส่วนกล้องตัวขวาเนี่ยเป็น เอ เจ็ด Mark สาม ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากการตั้งค่าแบบ S-Cinetone Lite แบบนี้ก็ต้องบอกว่าส่วนที่มันแตกต่างกันนะครับนอกจาก Color Mode นะครับนอกจากสีแบบ สิบ บิตเนี่ยที่ เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยเขาสามารถทำได้แต่ว่า เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ยมันสามารถถ่ายวีดิโอได้แค่ แปด บิตนะครับก็จะได้สีที่มีการ grading เนี่ยได้น้อยกว่ามีความลึกของสีมีความแน่นของสีเนี่ยที่น้อยกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะนำมา grading ต่อเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยครับว่ามันมีความสามารถในการ grading ต่อเนี่ยที่น้อยกว่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ไอ เอส โอ เริ่มต้น ซึ่งค่า ไอ เอส โอ เริ่มต้นใน Picture Profile แบบ S-Cinetone เนี่ยเขาตั้งต้นกันที่ หนึ่งร้อย ในกล้อง เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับ แต่ว่า เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ยมันใช้แกมมาแบบ Cine โฟร์ นะครับ ซึ่งค่า ไอ เอส โอ เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อย ซึ่ง สอง ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่แตกต่างกันมากๆนั่นคือเป็น S-Cinetone แท้ๆเนี่ยมันก็จะสามารถถ่าย สิบ บิต แล้วก็ ไอ เอส โอ เริ่มต้นเนี่ยที่ หนึ่งร้อย ได้ แต่ว่า S S-Cinetone Lite บน เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ย ไอ เอส โอ เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อย แล้วก็มันถ่ายวีดีโอได้แค่ แปด บิต แต่ว่า Output พื้นฐานนะครับที่ออกมาก็ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆ มันเหมาะอย่างยิ่งนะครับกับการที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้กล้องหลายๆตัวนะครับในการที่จะต้องทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราจะต้องถ่ายวีดีโอนะครับด้วยกล้อง เอ เจ็ด เอส Mark สาม กับ เอ เจ็ด Mark สาม สองตัวเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยโดยที่เราสามารถที่จะตั้งค่าสีให้มันมีความใกล้เคียงกันมากๆได้แบบนี้มันจะทำให้งานของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ราบรื่นในขั้นตอนการ edit เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ แถมท้ายกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอา setting นี้ไปใช้งานกับกล้องตัวอื่นได้หรือเปล่านะครับผมได้ทำการทดสอบ setting แบบเดียวกันนี้เป๊ะทุกประการนะครับกับกล้อง เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู ของผมนะครับไปดูภาพตัวอย่างครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าภาพตัวอย่างเนี่ย เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู ถึงแม้ว่ามันจะมี setting แบบเดียวกันทุกประการนะครับกับที่ผมเซตใน เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ยแต่ว่าคุณภาพของมันหรือว่าภาพที่ได้จากกล้อง เอ เจ็ด อาร์ Mark ทู เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลืมบอกไปนะครับว่าภาพจากทั้งสามกล้องที่ผมทำงานให้กับเพื่อนๆดูเนี่ยผมใช้ตัวแปรเดียวกัน นั่นก็คือใช้เลนส์ตัวเดียวกันทุกประการตั้งกล้องที่เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ จะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆก็ตรงแค่แสงธรรมชาติที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนี้นะครับไม่ได้เป็น factor ที่สำคัญขนาดนั้นกับสิ่งที่เราได้ แต่ว่าการ setting ที่เห็นเนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับว่า เอ เจ็ด อาร์ Mark สอง นะครับมันไม่สามารถที่จะทำงานแบบ S-Cinetone Like บน setting แบบเดียวกันได้ คือถ้าเกิดเราอยากจะได้แบบ S-Cinetone Like เหมือนกันเนี่ยเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปหาวิธีการตั้งค่าแบบอื่นมาทดแทนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็นำ setting แบบที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมาแนะนำกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ S-Cinetone Like หรือว่า S-Cinetone ใน เอ เจ็ด เอส สาม เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของเพื่อนไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าอ้ออย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ